กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่วงสายๆนะฮะ ก็วันนี้ ก็อ่ามีคนเนี่ยเขาชอบถามมาไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยอย่างอย่างตอนนี้ก็นั่งรับอยู่ข้างนอกก็จะถามว่าเหรียญสิบปีอะไรที่รับซื้อบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มันอันนี้ปีนี้รับซื้อไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือถ้าถ้าสมมุติว่าคุณกำลังจะเอาเหรียญสิบบาทมาถามขายผมอะไรเงี้ย คุณคุณดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันแล้วมันเข้าใจเลยก็พยายามจะ พูดอธิบายแล้วก็รวบรัดเนาะ ว่าอันนี้คือเราเอามาให้ดูห้าอันดับนะครับห้าอันดับนี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญมันจะมีราคานะผมบอกไว้ก่อนว่ามันมันไม่ใช่ทุกปีห้าอันดับนี้มันจะมีราคานะครับมันมีราคาแค่บางตัวเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีปีอะไรบ้างแล้วตัวไหนที่มันมีราคาเล่นกันในตลาดนะครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้าก่อนแล้วกัน อันดับที่ห้าเนี่ยคือปีสามสี่ จำนวนการผลิตประมาณล้านสามแสนแปดหมื่นกับอีกหกร้อยห้าสิบเหรียญนะครับอันนี้อ้างอิงจากหนังสือคู่มือของคุณหมอชัยยศนะครับพงษ์จารุสถิตก็เป็นคู่มือที่นักสะสม ส่วนใหญ่หรือว่าคนทั่วไปอย่างเงี้ยที่ที่กำลังจะดูเรื่องเหรียญอะไรเงี้ยจะมีคู่มือนี้อยู่แล้วดังนั้นเอาข้อมูลตรงนี้มาเป็นแหล่งอ้างอิงมันน่าจะโอเคที่สุดนะครับเพราะว่าคู่มือหนังสือเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีกันอยู่แล้วเป็นสากลอยู่แล้วนะครับปีหกหนึ่ง ราคาประเมินอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทอันนี้ ยู เอ็น ซี นะครับ ถ้าเหรียญผ่านใช้รุ่นนี้ไม่มีราคาซื้อขายนะมันมันไม่มีใครซื้ออ่ะมันไม่มีใครขายด้วย <laughs> พูดง่ายๆคือเหรียญธรรมดาที่มันผ่านใช้ไม่มีราคาซื้อขายนะครับมีราคาเฉพาะพวกแผงเหรียญเท่านั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นแผงเหรียญหมุนเวียนปีสามสี่อะไรเงี้ยมันก็จะมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสี่ที่เป็นตัวหายากแปะมาด้วยอ่า ซึ่งราคาแผงเหรียญนั่นแหละ ซึ่งมันมีทั้งห้าสิบสตางค์แล้วก็มีตัวสิบบาทด้วยเนี่ยราคาเล่นกันแค่ประมาณหลักร้อยกลางๆเท่านั้นเองครับประมาณห้าร้อยหกร้อยบวกลบอ่ะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นคือถ้าถ้าถ้าเหรียญสิบธรรมดาแล้วมันผ่านใช้ไม่มีราคาครับซึ่งในในนั้นมันก็จะมีตัวหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ด้วยนะครับ โอเคครับ สรุปเหรียญนี้นะฮะ ถ้าผ่านใช้ไม่มีราคาครับไม่ต้องเสนอมาแล้วก็ไม่น่าจะมีใครเล่นด้วยในในตลาดเท่าที่เท่าที่เห็นนะฮะมาดูอันดับที่สี่ครับ อันดับที่สี่เหรียญนี้คือปีสี่สองปีสี่สองราคาประเมินในหนังสืออยู่ที่หกร้อยบาทจำนวนการผลิตหนึ่งล้านกับอีก สามหมื่น ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นกันมันจะเล่นเป็นแผงซึ่งแผงปีสี่สองเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีตัวยี่สิบห้าตังค์ด้วยยี่สิบห้าตังค์ ปีสี่สองคือตัวติดอันดับที่หนึ่งนะฮะ ดังนั้นเหรียญเนี้ยถ้ามันผ่านใช้ก็ไม่มีราคาเหมือนกัน ตามที่บอกคือไม่มีราคาสรุปเหรียญนี้ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับถ้าผ่านใช้ไม่มีราคาซื้อขายครับแล้วก็ไม่น่าจะมีใครเล่นกันในตลาดนะปัจจุบันที่เท่าที่เห็นนะ แต่ถ้ามีเป็นแผงเหรียญเป็นอะไรสภาพสวยๆไม่ผ่านใช้อะไรเงี้ยลองเสนอมาได้อันนั้นยินดีรับซื้อครับพวกพวกอยู่ในถุงซิป ผิวดีๆอะไรเงี้ยลองลองเสนอมาได้นะ อ่ะมาดูอันดับที่สามครับ อันดับที่สามคือปีสี่หนึ่งเหรียญนี้มีราคาทั้งสภาพผ่านใช้และไม่ผ่านใช้นะครับอ่ะ อันนี้จะมีราคานะครับซึ่งจำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับราคาประเมินในสืออยู่ที่ สองพัน แพงบรรลัยไส้เลย อันนี้คือปกติเหรียญรุ่นนี้นะครับสภาพไม่ผ่านใช้เนี่ยมันมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะอันอันนี้ในหนังสือมันน่าจะแพง เบอร์ไปนะครับแล้วก็ ราคาไม่ผ่านใช้ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นแผงเหรียญนะแผงเหรียญก็จะอยู่หลักพันอยู่แล้วล่ะปีสี่หนึ่งเพราะมันมีตัวอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ที่คนทั่วไปก็ไม่รู้จัก ว่ามันมีผลิตด้วยเหรออะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในแผงนะครับแผงก็จะอยู่หลักหลักพันอะไรเงี้ยหลักพัน แล้วแต่ตกลงอ่ะประมาณพันไม่เกิน สามพัน จะอยู่ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะฮะที่เห็นซื้อขายกันในตลาด นะครับแต่ถ้าผ่านใช้ก็เล่นกันแค่หลักสิบถึงร้อยอะไรเงี้ยจะอยู่ที่สภาพเหรียญแล้วก็ผิวเหรียญอะไรเงี้ยถ้ามันพุนสึกๆก็อยู่แค่หลักสิบเพราะนั่นแหละครับสิบกลางอะไรเงี้ย อันนี้มาดูอันดับต่อไปครับ สายหนึ่งก็ต้องเป็นสามหนึ่งใช่ไหมครับสามหนึ่งเหรียญรุ่นนี้ สังเกตว่าจำนวนการผลิตมันน้อยนะแค่ หกหมื่น กับอีกสองร้อยเหรียญแต่ราคา ถูกกว่าไอตัวปีสี่หนึ่งเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เหมือนเหมือนตอนนั้นเขาทำออกมามันมันทำมาในรูปแบบของแพคเกจจิ้งเป็นเหมือนของให้นักสะสมเหรียญพวกนี้ซะมากกว่าดังนั้นเหรียญรุ่นนี้เราจะเจอในสภาพที่ไม่ผ่านใช้ ซะส่วนมากเลยครับเหรียญผ่านใช้ผลิตน้อยมากแต่เหรียญรุ่นนี้ผมบอกก่อนนะว่าในหนังสืออ่ะเขาประเมินไว้ต่ำมาก ราคาซื้อขายกันจริงๆในท้องตลาดถามว่าสภาพไม่ผ่านใช้ใครมันจะบ้ามาขายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่มีหรอก <laughs> ซึ่งเหรียญเฮ้ยถ้าถ้ามีคนไปดูคลิปผมแล้วเอาข้อมูลนี้มาอ้างอิงผมยินดีรับซื้อนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทผมพูดตรงๆเลยไม่ต่อสักคำครับถ้ามันเหรียญไม่ผ่านใช้นะเอาจริงๆขนาดผ่านใช้เขายังไม่อยากจะขายกันเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อ่ะดังนั้นคือเวลาเอาข้อมูลเก่าๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาถ้าของเก่าๆมันแพงเนาะแล้วปัจจุบันของมันถูกลงอ่ะ เขามักจะเอาข้อมูลเก่าๆมาอ้างอิงแล้วเพื่อให้เขาได้ แพงอ่ะเพราะทุกคนอยากขายแพงอ่ะ ใครก็อยากขายแพงนั่นแหละอย่างผมก็อยากขายแพงครับพวกวันนี้มันอย่างของหายากๆอย่างนี้มันขายกันยังไม่ออกเลย คนไม่รู้จักด้วยซ้ำของพวกนี้หายากมากนะเป็นเงินขัดเงาอะไรเงี้ยราคาก็ ไม่ได้แพง เวอร์อะไรครับอยู่แค่พันนิดๆเท่านั้นเองนะก็ยังไม่ออกอะไรเงี้ยใครก็อยากขายแพงครับผมอยากขายห้าหกพันด้วยซ้ำถามว่าขายพันกว่ายังไม่มีใครซื้อเลยหกพันมันจะมีคนซื้อผมว่า <laughs> ไม่ต้องคิดมากเลยครับอันนี้ก็เหมือนกันพวกเหรียญอย่างเงี้ยใครก็อยากขายแพงทั้งนั้นแหละผมก็อยากขายแพงผมอยากซื้อถูกด้วยใครก็อยากซื้อถูกทั้งนั้นแหละถูกต้องไหมมันเป็นธรรมดา ครับ มันมันก็ต้องมีราคากลางที่คนซื้อกับคนขายตกลงกันเนี้ยว่าโอเคมันอยู่ประมาณนี้แล้วก็ซื้อขายกันได้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละ นะครับแต่แต่แต่สภาพไม่ผ่านใช้ยังไงก็พันบวกครับอันนี้ผมบอก <laughs> เหรียญรุ่นนี้นะเพราะว่าสภาพ ผ่านใช้ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีใครเอามาขายอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นแพ็คทั้งนั้นเลยเป็นแพ็ค แพ็คกลมแพ็คเขียวๆอะไรเงี้ยสัดส่วนมากเลย <laughs> ที่ที่ได้มาก็พันบวกทั้งนั้นครับพันบวกถ้าถ้าแพ็คไม่ค่อยสวยก็ก็พันอยู่ดีนะ ที่ที่ได้มา ดังนั้นคือเหรียญรุ่นนี้ซื้อขายกันถ้าไม่ผ่านใช้ยังไงก็พันบวกครับแพงกว่าในหนังสือเยอะแพงกว่าในหนังสือเยอะเลย ถ้าผ่านใช้ ผมไม่ค่อยเจอดิแต่ส่วนใหญ่มันอยู่หลักร้อยเนี่ยแหละครับเพราะว่าไม่ผ่านใช้มันอยู่พันต้นๆนะ ไม่ไม่ถึง สองพัน นะปัจจุบันยกเว้นแต่เหรียญที่มันเป็นแชมป์โลกอะไรเงี้ยพวกพวกเกรดแล้วสูงมากๆอะไรเงี้ย อันนั้นอันนั้นต้องต้องพูดถึงสภาพเกรดนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติคุณไม่ได้เกรดเหรียญอะไรเงี้ยคงเอามาอ้างอิงอะไรกับเพื่อเพื่อที่จะเอาราคาแบบ สามพัน อะไรเงี้ยไม่ไม่ไหวหรอก ถ้าถ้าเกรดมาแล้วแล้วเกรดแล้วมันได้คะแนนแล้วสูงจริงๆอะไรเงี้ยอันนั้นมาคุยกันได้นะมัน offer ได้มันมีอ้างอิงมีอะไรเงี้ยสภาพเหรียญก็มีการยอมรับจากสถาบันระดับโลกหรืออะไรเงี้ยอันนั้นคุยกันได้พวกเกรดอะไรเงี้ย แล้วอันดับที่หนึ่งก็ไม่ต้องลุ้นเลยนะปีสามสาม <laughs> รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแหละ เหรียญสิบอันดับหนึ่งปีสามสามเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินในหนังสืออยู่ที่ประมาณ ห้าแสน เหรียญจริงๆมันมันไม่เชิงเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเขาเขาบอกว่ามันเป็นเหรียญที่ระลึกมากกว่าเพราะคนทั่วไปไปไม่มีทางได้สัมผัสเหรียญพวกนี้นะยกเว้นแต่คุณจะไปซื้อจาก เจ้าของเดิมอะไรเงี้ย แล้วเหรียญรุ่นนี้เท่าที่เจอกันในตลาดณปัจจุบันเป็นเหรียญที่สภาพ ไม่ผ่านใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆคือไม่มีการเจอเหรียญสิบปีสามสามในสภาพที่ผ่านใช้ มาก่อน ใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ มีนักสะสมที่เป็นทั้งชาวไทยและต่างชาติที่ได้ครอบครองเหรียญนี้อยู่นะครับก็ในสัดส่วนประมาณร้อยเหรียญเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่คนไทยครึ่งหนึ่งแล้วกัน <laughs> แต่ต่างชาติอีกอาจจะครึ่งหนึ่งหรือว่าจริงๆคนไทยอาจจะไปซื้อกลับมาแล้วก็เป็นไปได้ครับมันมีการซื้อขายกันตลอด สำหรับเหรียญสิบปีสามสามอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันมันน้อยแต่ถ้ามันมีการซื้อขายกันทีก็อาจจะฮือฮากันนิดนึงนะฮะถ้ามีเข้าที่ประมูลก็ฮือฮาอยู่ ปีก่อนก็มีเข้าที่ประมูลนะครับจบกันไปประมาณล้านหนึ่งแต่เหรียญนั้นมันเป็นเหรียญเกรดด้วยนะครับแล้วก็สภาพเหรียญก็ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ผ่านใช้เนอะ <laughs> ทีนี้ก็ต้องไปวัดพวกอ่าเกรดว่ามันมัน มันมีเหรียญที่สวยมากสวยน้อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็ติด เอ็ม เอส หมดนะครับปีสามสามเท่าที่เห็นนะ ราคาซื้อขายผมบอกเลยว่าแพงกว่าในหนังสือ <laughs> อยู่แล้ว อยู่อยู่ที่สภาพเหรียญนะฮะ ล่าสุดเหรียญที่ผมเคย offer เข้าไปมันก็สูงกว่าห้านะ ที่เคย อ่ะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ใครมีใครมีแบบไหนก็ลองเสนอมาได้แต่ไอปีสามสี่ กับสี่สองอะไรเงี้ยไม่เอานะครับอันนั้นบอกไว้ก่อนแต่ถ้ามีแผงเหรียญก็เอามาขายได้แผงเหรียญรับซื้อทุกปีเลยครับปีปีไหนก็เอามาซื้อได้ไอปีไหนเอามาขายได้ครับปีสามหนึ่งปีสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดไล่มาเลยก็ได้ครับปีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองปีสามศูนย์ไล่เอามาขายได้เลยครับถ้าแผงเหรียญนะซื้อทุกปีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับพูดถึงอธิบายเหรียญสิบก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ